ครับ
วันนี้
สวัสดีครับ
สดใสมาเลยเป็นไงบ้างคะมาร่วมงานสุพรรณหงส์
ครับ ก็นี่จะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ไหมครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ก็จำไม่ได้
<laughs> นั่นแต่ว่าน่าถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยกันของผมครับที่ได้มาร่วมงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็ เป็นงานที่ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับผมเห็นแฟนคลับของแบบว่านักแสดงหลายๆท่านเลยมารอครับผมมารอชื่นชมน้องๆนักแสดงที่ตัวเองเป็นแฟนคลับ หรือว่ารอชมภาพยนตร์ที่ตัวเองแบบว่าอยากแบบว่ามาร่วมรุ้นอะไรก็ตามแต่ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
อ่าเราแบบว่าแบบมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเอ่ย
เอ่อมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมก็เอาจริงๆนะด้วยความที่เราก็เป็นหนึ่งคนในในวงการนี้นะครับก็รู้สึกว่าก็คงจะให้กำลังใจทุกๆคนแหละครับคงแบบว่าไม่สามารถแบบออกตัวว่าเราเชียร์ใครเป็นพิเศษได้อะไรเงี้ยครับผม
แล้วมีหนังเรื่องโปรดไหมคะหนังเรื่อง
หนังเรื่องโปรดครับอาจจะเป็นหนังในอดีตครับผมถ้าถ้าให้พูดหนังครับหนังเรื่องโปรดเลยเนี่ยถ้าเป็นหนังไทยนะผมก็จะคิดถึงเรื่องหนึ่งที่พี่บี้เป็นนักแสดงชื่อเรื่องว่าคิดถึงวิทยาครับ
อ่า อ่า
อ่าอันนั้นนะคือหนังเรื่องโปรดของผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็เป็นเห็นว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากเหมือนกันของวงการหนังไทยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับไม่ว่าจะเป็นทีม production ที่ผลิตทุกคนนะครับผมแล้วรวมถึงนักแสดงทุกๆคนด้วยครับที่ได้มีชื่อเข้าชิงในสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับผมรวมถึงปีหน้าด้วยที่อาจจะมีหนังของผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่ะ spoil อะไรหรือเปล่า
อ่า ก็มีครับก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยตัวของคอปเตอร์เองครับก็จะมีหนังครับผมหนังชื่อว่า She Come at Night ครับผมก็เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับบ้านผีปอบซึ่งจะเป็นบ้านผีปอบที่ถูกเอาตีความแบบว่ามาในยุคสมัยใหม่ละเราก็จะเป็นหนึ่งคนที่จะต้องเอาชีวิตรอดจากเรื่องราวใน ใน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 สิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละครับ
เพราะจริงๆบ้านผีปอบนี่เขาเป็นตำนานเลยเนาะมีมาทุกยุคสมัย
ใช่ครับเป็นตำเป็นเป็นตำนานมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่อยู่อยู่วันดีคืนดีครับผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะต้องมาหนีผีเองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ
แต่เราได้เคยดูเวอร์ชันวิ่งลงตุ่มลงโอ่งอะไรพวกนี้
โหอันนั้นมันเป็นตำนานมากทุกวันนี้ยังมีการเล่นมีมแบบนั้นกันอยู่นะครับก็ก็ก็เคยดูผ่านๆตาแหละคืออาจจะแบบ จะพูดว่าเกิดทันไหมก็น่าจะไม่ทันซะทีเดียวครับผมแต่ว่าพี่ๆตรงนี้หลายคนน่าจะทันใช่ไหมครับ
แรงมาก
อ๋อขอโทษ <laughs> ครับผมนั่นแหละ
แล้วเวอร์ชันเราจะมีแบบว่าลงโอ่งลงตุ่มลงอะไรไหมคะ
เออน่าจะถูกตีความใหม่ให้เป็นอะไรที่จริงจังเลยครับไม่อาจจะแบบว่าขาดแบบว่าไม่มีความ comedy หรือว่าการแบบว่าหนีผีลงโอ่งอะไรอย่างเงี้ยละแต่ว่าจะเป็นการแบบว่าเออเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะ survive จริงๆจะเป็นยังไงมากกว่าครับ
แสดงว่าคือ dark แน่นอนเป็นแบบผีเป็นแบบผจญภัยอะไร spoil ยังไงได้บ้างคะ
ก็น่าจะ dark นะเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืน
ขอบคุณค่ะ
ก็บรรยากาศจะค่อนข้างมืดๆทึมๆประมาณนี้นะครับ
นี่คือ spoil แล้ว
spoil ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
หนังผีครับ <laughs>
อ่ะเรื่องของเราหน่อยเรามีเข้าไปที่ค่ายแล้วปีนี้
<laughs> อ่าครับ ครับ ครับผม Love is Entertainment นะครับก็ก็ถือว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ครับผมที่ได้เข้าสังกัด Love is Entertainment นะครับผมก็ตลอดระยะเวลาในการทำงานตรงนี้ หกถึงเจ็ด ปีเนี่ยเราก็จะอยู่ในแวดวงของการเป็นนักแสดงซีรีส์วายเนาะแล้วก็อาจจะเป็นศิลปิน T-pop ในหมวดหมู่ของบอยแบนด์แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเป็นการพลิกบทบาทของเราเหมือนกันค่อนข้างจะครั้งใหญ่เพราะว่ามันเป็นการเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นเป็นเป้าหมายหนึ่งแหละที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะทำมันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็กับการเป็นศิลปินเดี่ยวก็เป็นศิลปินเดี่ยวค่าย Love is ก็ถูกเคี่ยวเข็นอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะต้องรอกันหน่อยสำหรับผลงานเพลงนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะครับผมว่าบทบาทของผมในฐานะศิลปินจากค่าย Love is Entertainment จะออกมาเป็นแบบไหนครับ
ช่วงนี้เราฝึกอะไรยังไงบ้างคะสำหรับการเป็นศิลปินเดี่ยว
ร้องเพลงครับ
พี่ขอโทษที่ถาม
<laughs> อ๋อก็ก็คือก็คือเราอ่ะคือหลายๆคนก็จะรู้ว่าเราแบบว่ามีรับหลายบทบาทแหละในในส่วนของการเป็นโปรดิวเซอร์เพลงด้วยพอเนี้ยพอเข้าไปปุ๊บเราก็มีหน้าที่ในการที่แบบว่าก็คอยส่งงานอัปเดตพี่ๆเดี๋ยวว่าทีมงานของ Love is ทั้งหมดแหละเขาก็จะช่วยเราในเรื่องของการ train ว่าทำยังไงให้เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่ดีอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของความสามารถเราเนี่ยก็ถูกพัฒนาต่อไปว่าสมัยก่อนเราเป็นบอยแบนด์เนี่ยเราอาจจะแรปอย่างเดียวตอนนี้ก็อาจต้องปรับเสียงตัวเองให้แบบว่าเป็นนักร้องที่เสียงเพราะมากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยความสามารถในการ perform บนเวทีการเต้นต่างๆเนี่ยก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไปครับ
แนวไหนดีคะ
แนวนอนครับ
พี่ว่าแนวตั้งก็ดี
ผมก็ว่าดีเหมือนกัน
อ่า
เออเป็นแนวไหนอาจจะยัง confirm ไม่ได้สักทีเดียวนะครับผมแต่ก็
ที่เราอยากทำอ่ะ
ถ้าเราอยากทำจริงๆก็คงเป็นแนวแบบป๊อปนี่แหละป๊อปนี่แหละเพราะว่า เพราะว่าป๊อปครับ
เราพร้อมเต้นด้วยไหม
อาจจะ
เพลงป๊อปไอ้ T-pop แบบเต้นเลย
อาจจะแบบนิดๆหน่อยๆขยับร่างกายโยกนิดนึงครับซึ่งผมในวัยอายุ
โยก
ยี่สิบหก ตอนนี้ถ้าไปเทียบกับน้องๆแบบว่า T-pop gen ใหม่ๆกระดูกกระเดี่ยวก็เริ่มสู้เขาไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ยังละอ่อน
เออ อ่า อะไรนะ อ๋อยังได้อีกเยอะเขาบอกยังได้อีกเยอะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจครับก็นั่นแหละก็อาจจะแบบมีแบบว่าในส่วนของการ perform เนี่ยเราก็ยังจะคงไว้อยู่อะไรที่มันคิดว่าเป็นความสามารถของเราที่เราจะสามารถ
แต่ง แต่งด้วยไหมเพราะว่า
ใช่ที่เราจะสามารถขายได้แล้วแบบว่าเอาไปเชิดหน้าชูตาคนอื่นได้ยืนเบ่งคนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็จะจะยังทำสิ่งนั้นอยู่ต่อไปครับ
นอกจากแบบว่าศิลปินเดี่ยวแล้วเรามีแผนว่าแบบจะเอ้ยต้องมี featuring ไทยในใจบ้างไหม
หูในใจมีหลายคนมากหลาย
ขอสักสองสองคน
ขอสักสองคนเหรอครับผมโหอันนี้เป็นแบบว่าแค่คิดขึ้นมาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะ
แค่คิดแค่คิด
ในในในหัวแบบโอ้โหมันไม่รู้จะเป็นไปได้ด้วยไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเพลงจะแบบว่าไปไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า
นี่ลุ้นกับต่ออยู่นะเนี่ย
ทำไมครับแบบพี่ลองเดา
ไม่พี่ก็คิดว่าแบบเน้องพีพีอะไรอย่างเงี้ย
โหอันนั้นอันนั้นก็อยากแน่นอนครับอันนั้นน้องพีพีก็เป็นคนหนึ่งที่เราอยากร่วมงานด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าคือน้องเขาแบบเป็นระดับที่แบบว่า global แล้วอ่ะเราเรารู้สึกว่าแบบเออเราขอเป็นแฟนคลับน้องแล้วก็ชื่นชมน้องอยู่แบบแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ทำไมต้องหน้าแดงด้วย
เออ มันร้อนครับอากาศมันค่อนข้างร้อน เนี่ยเราชอบถามอะไรแบบนี้นะครับผมคือแฟนคลับจะอยู่ในส่วนแฟนคลับนะครับผม
เอออ่ะยังไงใครใครดีคะ
ครับ ก็นั่นแหละครับก็อ่าน้องน้องพีพีจริงๆเราก็อยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเราบิลกินอย่างเงี้ยเราก็โหเราเราชื่นชมความสามารถของเขาทั้งสองคนมากเลยนะเราเราเราชอบเขามากไม่ว่าจะเป็นในฐานะของการเป็นนักแสดงหรือว่าตอนนี้ที่เขาเป็นแบบศิลปินแบบว่าระดับ global แล้วเนี่ยคือนี่คือเป็นอีกหนึ่งไอดอลและแรงบันดาลใจของผมเลยที่เขารู้ผมรู้สึกว่าเออผมนับถือเขาอะไรเงี้ยน้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็เยอะครับวง T-Pop สมัยนี้ล่าสุดผมดูเจ็ดแปดเก้าผมชอบมากเลยเออผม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 ก็รู้สึกว่าเออแบบว่าถ้ามีโอกาสนะอยากจะแบบร่วมงานกับน้องๆเขาเหมือนกันครับ
มันเป็นสิบสาม
เออผมขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าครับน้องๆเขามีอนาคตที่ดีกว่าผมเยอะครับ
อ่าจะแบบว่าเร็วช้าเร็วมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับว่าเออ
สำหรับตัวผลงานเพลงใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับว่า timing ที่เหมาะสมครับและความสามารถผมพร้อมเมื่อไหร่ดีกว่าคือตอนนี้เราก็ happy ดีครับกับการที่อ่าเราก็อาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆมีโชว์ตัวบ้างประปรายคือผลงานเนี่ยท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้ามันยังไม่ถึงในจุดที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุด มันพร้อมปล่อยจริงๆเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากจะทำให้ผลงานของเราที่มันเป็นชื่อเราเนี่ยมันทิ้งทิ้งขว้างๆไปเราอยากออกมาให้มันดีที่สุดก่อนตอบแบบดารา
อ่ะฝากค่ะฝากเราฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากนะผมก็เดี๋ยวปีหน้านะผมก็จะมีหนังครับ She Come at Night นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมติดตามมันได้นะครับแล้วก็ติดตามผมในฐานะศิลปินจากบ้าน Love is Entertainment ด้วยนะครับผมฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมผมคอปเตอร์ครับ เบอร์ห้านะครับผมอย่าลืมเลือกอะไรครับเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่า
อินซีนะครับ insert ครับ